สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมวยเด็ด789ทุกช่องทางครับพบกับผมติ๊ฟตระกูลมวยกับทัศนะศึกเพชรยินดีวันนี้ที่เวทีราชดำเนินครับ3ตัวตรงๆนะครับมั่วๆแต่แม่น ไม่ชอบอย่าสวนนั่งดูเฉยๆเตือนไว้แล้วครับตัวแรกชอบไปเลยชดาเพชรทรัพย์ปิดาหนักแรงนะครับมีโอกาสเฮก่อนระฆังดังตัวที่2ชอบไปที่เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์วันนี้รู้สึกชอบแปลกๆนะครับแล้วก็คู่เอกชอบไปที่เสาเอกออัจฉริยะเจอกันภาค4ภาค5แล้วก็สนุกทุกครั้งพลิกไปพลิกกันมาครั้งนี้มองไปที่เสาเอกนะครับถอนครั้งล่าสุดที่เจอกันดิเซเล็กมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย อาจจะนะครับผมมองว่าสภาพร่างกายเสาเอกเหลื่อมนะครับอยู่ที่การแก้เกมอยู่ที่ การสู้กัน2คนบนเวทีแต่ผมมองว่าวันนี้เสาเอกมีทีเด็ดนะครับที่จะคว้าชัยเหนือดีเซเล็กได้ก็3ตัวตรงๆนะครับไม่ชอบอย่าสวนวันนี้นั่งดูเฉยๆดีเซเล็กเพชรมาลัยแล้วก็ชดาเพชรจัดไปครับ